ลิซ่าBLACKPINK สวยสร้างเรื่องปล่อยเซตนี้ทำเอาบลิงทั่วโลกแตกตื่น ขอแสดงความยินดีกับสี่สาว BLACKPINK จีซู เจนนี่ โรเซ่ และลิซ่า กับการกลับมาคัมแบ็กในรอบ สอง ปี กับผลงานเพลง pinkvenom ที่ปล่อยออกมาในวันที่ สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา และในตอนนี้ประกาศอย่างเป็นทางการจาก YouTube ยืนยัน pinkvenom ทำยอดเข้าชม หลังจากเปิดตัวใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรก ไป เก้าสิบจุดสี่ ล้านวิว ถือเป็นสถิติสูงสุดของ BLACKPINK ในตอนนี้ ส่งผลให้ pinkvenom กลายเป็นเพลงที่มียอดเข้าชมบน YouTube ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกสูงสุดเป็นอันดับที่ สาม ของศิลปินทั่วโลก และอันดับที่ หนึ่ง ของฝั่งเกิร์ลกรุ๊ป และล่าสุดลิซ่าBLACKPINK ก็ทำเอาบลิงทั่วโลกแตกตื่นฮือฮาอีกครั้ง กับลุคคุณหนูสุดฟาด จากงานแถลงข่าวเปิดตัว pinkvenom เซตนี้กินขาด สิบ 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 ไปเลยล่ะค่ะ จะสวยขนาดไหนเราไปชมกันเลย